มาเจอกันในตอนที่5นะ ผมรีบจับโทรศัพท์ขึ้นมาเลยผมอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วเพิ่งตื่น ผมก็มาหยิบโทรศัพท์อัดให้เลยนะเพราะว่าตามสัญญานะ ผมรู้แล้วมันถ้ามันตอนยาวอ่ะคือผมทำยาวไม่ได้นะ ยาวแล้วมันหายอ่ะ ทำเนี่ยคือไม่เกินมันทำได้แบบไม่เกินแบบประมาณ20นาทีอ่ะผมทำ20นาทีนี่คือไม่ได้เลย มันจะแบบหายไปช่วงนึงบางทีหายไปนาทีนึงยังไงประมาณเนี้ย ทำแบบ20นาทีบวกเงี้ยหรือ18 19เงี้ยไม่ได้เลยนะ ผมจะทำเป็นวิดีโอสั้นๆนะ โอเค มาตอนที่5ข้ารักเจ้ามาก ถ้าข้าไม่ดูแลเจ้าให้ดีๆ มันก็จะไม่สุภาพมากเลยนะ นี่เราเพิ่งจะเคยเจอกัน แต่ก็มาถึงขั้นนี้แล้วกัน ขั้นนี้กันแล้วนะ โอเค ขออภัย มันไม่เร็วเกินไปเหรอ ข้าตกหลุมรักเจ้าตั้งแต่แรกพบ แล้วนี่จะให้เรียกว่าเร็วได้ยังไง แต่ หืม อันที่จริงเมื่อกี้ข้าไม่เห็นอะไรเลยนะ ท่านเองก็ดูดี มีการศึกษาสูง ขอให้ <laughs> โอเคเข้าไป ขอให้คิดซะว่าข้าไม่เคยปรากฏตัวออกมา ข้าแค่ผ่านมาได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยท่านนักรบ ได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะนะ ภาษาจีนหมายถึงคนที่สูงส่งกว่าผู้อื่น ใช้คำพูดเพื่อยกโทษให้ง่ายขึ้น <laughs> ชิ พูดจายกยอข้าหน่อยสิ ยกยอเหรอฮะ ถ้อยคำยกยอ ถ้อยคำยกยอ อ๋อ นึกออกแล้ว ท่านเป็นชายหนุ่มรูปงาม การศึกษาดี และมีเสน่ห์ ได้ <laughs> ใครได้พบเห็นก็ตกหลุมรัก ดอกไม้บานทักทายเมื่อท่านปรากฏกาย ถ้ามีคนพูดถึงหนุ่มรูปงามที่สุดในใต้หล้า แน่นอนว่าพวกเขากำลังพูดถึงท่านนั่นเอง <laughs> ไม่เร็วต่อสิ อะไรนะ นี่ใช้ได้ผลกับเขาจริงๆ สีผมของท่าน แดงเจิดจ้า อึก ช่างเถอะ เจ้าตายได้แล้ว <laughs> อี โอเค จบไปแล้วในตอนที่5นะ โอเค ไปตอนที่6กันต่อ ตอนที่6เลยนะ ปล่อย ปล่อยฉัน เฮ้อ เฮ้อ บีบแรงขึ้น อึก หน้ามืดไปหายแล้ว คฤหาสน์ เคหา น่าจะคฤหาสน์นะ คฤหาสน์จูนะ ผมอ่านเป็นคฤหาสน์นะ อ่านผิดขออภัยด้วย หอบหอบหอบ ฉันอยู่ที่ไหน ก๊อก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  คุณหนูในที่สุดก็ตื่นแล้วเหรอคะ เจ้าเป็นใคร กระโดด ข้าเป็นคนรับใช้ของคฤหาสน์จู ที่ได้รับคำสั่งให้ดูแลท่าน คฤหาสน์จูเหรอ คุณหนูจำไม่ได้เหรอคะ ท่านเป็นคุณหนูสี่แห่งคฤหาสน์จู ท่านจะจำที่นี่ไม่ได้อย่างไรกันคะ ฉันเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก จะไปรู้ได้ยังไงว่าคฤหาสน์จูคืออะไร อธิบายมาหน่อยสิ คฤหาสน์จูคืออะไร คุณหนูนี่ท่านเหลือเชื่อจริงๆ เออ เอ้ย จบแล้วนะ สั้นเกินแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะต่อให้ โอเค จบไปในตอนที่6นะ โอเค ไปตอนที่7กัน เรามาเจอกันในตอนที่7แล้ว เรื่องราวประวัติศาสตร์คฤหาสน์จู มันน่าจะ มันเขียนว่าเคหาสน์จูนะ แต่ผมอ่านว่าคฤหาสน์แล้วมันจะใช้คำง่ายกว่านะ มันอ่านง่ายกว่าเอาง่ายๆแหละ คฤหาสน์จู ผู้เล่าเรื่องสาวใช้ ผู้เขียนบทสาวใช้ โถแม่งมันตั้งคาถาอย่างนี้เลย โอเค ล่ำลือกันว่าคฤหาสน์จูแห่งเมืองหลวงนั้นน่าทึ่ง นายท่านจูแห่ง <sighs> ท่านจูแคว้นแห่งคฤหาสน์จู โหคฤหาสน์จูโหแห่งคฤหาสน์นั้น โอเค เอาใหม่นะ คฤหาสน์จูโหวแห่งคฤหาสน์นั้น แม้ไม่ใช่พระญาติของฮ่องเต้ และไม่ใช่คนสำคัญในราชสำนัก แล้วมึงนั่งดูอย่างเงี้ยเลยเหรอ แต่ในเมืองหลวงของเราท่านก็เป็นคนที่รู้จักกันดี เพราะว่าอะไร เพียงเพราะว่านายท่านจูเป็นพ่อค้าแห่งราชสำนัก ราชสำนัก พ่อค้าแห่งราชสำนักเหรอ ใช่แล้ว ไม่เพียงอาหารและอาภรณ์ส่วนใหญ่ที่ใช้ในวังจะมาจากร้านจู แม้แต่มื้ออาหารของฮ่องเต้ราชวงศ์หนิงก็ปรุงโดยพ่อครัวก็เก่งที่สุดของคฤหาสน์จูของเรา น่าทึ่งมาก ใช่ค่ะ พวกเรา น่าทึ่งมาก ถ้างั้นในฐานะคุณหนูสี่แห่งคฤหาสน์จู ข้าก็น่าเกรงขามและสูงส่งใช่ไหม คุณหนู นี่เป็นผลไม้แปลกใหม่ หน้าตา โอ้เดี๋ยวนะ โอ้โหอ่านนานแล้วลืมเลย คุณหนู นี่เป็นผลไม้แปลกใหม่ หายาก นามว่าทุเรียนโปรดลิ้มรสค่ะ คุณหนู ปิ่นหยกเคลือบทองนี่เป็นของขวัญมอบให้ท่านจากคุณชายตระกูลไปค่ะ โอ้ยสาวใช้ฟันความคิดทิ้งเลย คือไม่ได้อ่านนานแล้วไปอ่านแล้วไม่ขำแล้วเว้ย มันตลกดี คุณหนูคะ คุณหนูสร้างภาพตัวเองสูงส่งเกินไปแล้วค่ะ ว้าว ทำไมกันล่ะ คุณหนู พวกคุณหนูเป็นลูกสาวนอกสมรสค่ะ มารดาผู้ให้กำเนิดของคุณหนูก็มาตายหลังจากที่ให้กำเนิดได้ไม่นาน ท่านแม่อย่าจากข้าไป ไม่นับเรื่องที่ตระกูลจูไม่เคยขาดแคลนทายาทอีก ท่านคิดว่าจะมีใครในคฤหาสน์ปฏิบัติต่อท่านแบบคุณหนูเหรอคะ <laughs> โอเค จบไปแล้วนะ โอ้แม่งตอนนี้ฮาแตกเลย โอเค โอเค ไปตอนที่8ต่อเลย เจอกันในตอนที่8แล้วนะ โอเค มาต่อเลย ตอนเมื่อกี้โอ้โหหำคาลั่นเลย <laughs> บอกแล้วมันตลก สิ่งที่เจ้ากำลังพูดก็คือสถานะคุณหนูของคฤหาสน์จูของข้าไม่มีค่าอะไรเลยใช่ไหม ถ้าแค่นั้นก็ดีสิคะ ตึก ว้าว นั่นน้องอูจิน อูชิน โอเคนะ เอา โอเค เข้าไป อูชินนี่ใช่ไหม คุณหนู3 จูจี้เฉียง คุณหนู5 จูชีเหลิน หืม เจ้านี่อึดเหมือนกันนะ ฟื้นตัวเร็วขนาดนี้ คนไร้มารยาทขาดการอบรม <laughs> ขาดการอารมณ์นี่ใคร จะเป็นใครไปได้ล่ะคะ ก็พี่สาวท่าน จูจีเชียงไงคะ ท่านพี่คะ ข้าได้ยินมาว่า ดวงชะตาของท่านเป็นเหตุให้คนมากมายล้มตายเมื่อวานนี้ที่ร้านอาหารที่ท่านชอบไป เกิดเรื่องเช่นนี้จริงเหรอ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ท่านพี่ซ้ำร้ายนางจูอูชินตัวแสบนั้นยังให้สาวใช้ประจำตัวรับโทษ ท่านแค่ไม่ทันได้เห็นว่านางต้องตายอย่างทุกข์ทรมานขนาดไหน สาวใช้ประจำตัวเหรอ อย่ามองข้า ข้าเพิ่งได้รับมอบหมาย โอ้ยเหี้ย กูอยากชอบอะไรไอ้เหี้ยได้ละ ไอ้สาวใช้คนนี้แม่งอยากกวนตีนเลย โอเค เอาเลยนะ โอ้โหแป๊บนึงนะขำหลุด <laughs> ดูท่าทางมันนี้ <laughs> โอเค น้องหลัน จ้ะ ยังมีอีกเรื่องที่เจ้าไม่รู้ ข้าได้ยินมาว่าฆาตกรในคดีฆาตกรรมในร้านอาหารเป็นถึงปรมาจารย์จอมยุทธ์ ขนาดมือปราบจากเมืองหลวงยังสู้เขาไม่ไหว และปล่อยให้เขาหนีไปได้ นึกไม่ออกเลยว่าน้องอูชินของเราหนีออกมาได้ยังไง น่าลองไปดูสืบดูนะ อย่าพูดแบบนั้นสิคะ ฆาตกรอาจจะขยะแขยงในความ อัปลักษณ์ของน้องอูชินมากซะจนไม่อยากเสียเวลาฆ่าให้เปลืองแรงหรือเปล่า พอได้แล้ว เจ้าว่าไงนะ พูดดังๆหน่อยสิข้าไม่ได้ยิน ข้ากำลังพูดกับเจ้าทั้งสองคน พวกเจ้าทั้งสองพูดจบหรือยัง โอเค จบแล้วนะในตอนที่ 8 ไปตอนที่ 9 กันต่อเลย ไป เรามาต่อกันในตอนที่ 9 เลยนะ ข้าถามว่าพวกเจ้าพูดจบหรือยัง นางเป็นอะไรล่ะ สำลักยาหรือเปล่า ข้าก็ไม่รู้ แต่นางดูแปลกๆ ไม่เหมือนปกตินะ ข้าต้องพักผ่อน ถ้าพวกท่านทั้งสองคุยกันจบแล้วก็ได้โปรดออกไปด้วย น้องอู่ชิน นานๆ จีเฟิงกับข้าถึงมาเยี่ยมเจ้าสักทีหนึ่งนะ ข้าคิดว่าเจ้าทำไม่ถูกนะที่ไล่พวกเราแบบนี้ แล้วไง ข้าบาดเจ็บ จึงไม่สะดวกไปพบไปส่งพวกท่าน ทางเดิน <laughs> โอ้ยตลกอีกแล้ว เอาฮาไปไหนครับเนี่ยมึงแคะจมูกนะ ทางเธอตรงนั้นนะไปส่งพี่ข้าด้วย เผื่อพวกนางหลงทาง คุณหนูข้ามีชื่อนะคะ <laughs> เจ้าตัวตบมุกมันก็เกินไป โอเคนะ เอาเลย จูอูชิน เจ้าเด็กไม่มีใครสั่งสอน สั่งสอนเหรอ ข้าออกจะสวย ทำไมจะต้องให้ใครมาสั่งสอนอะไรข้าด้วย บ้าไปแล้ว ยัยตัวแสบนี่ ไร้ยางอาย คุณหนูข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าท่านจะพูดแบบนั้นออกไป <laughs> ตายห่าแล้วกู เส้นตื้นหรือเปล่าหรืออะไร คนขำ คอมเมนต์ข้างล่างนะ ถ้ามีคนขำหรืออะไรนะ ผมก็เส้นตื้นหรือเปล่า ไม่ขำนิดหน่อยก็ขำแล้ว น้องเล็ก ข้าคิดว่าวันนี้พวกเราพอแค่นี้ก่อน อูชิน น่าจะเหนื่อยแล้ว ฟึบ ใช่ นางควรจะต้องพักผ่อนให้มากๆ โอเค จบไปแล้วในตอนที่ 9 โอเค เราไปตอนที่ 10 กันเลย โอเค เรามาเจอกันในตอนที่ 10 เลยนะ สองคนนั้นไปได้สักที คุณหนู ว่าไง ทำอะไรไม่ <laughs> ยั้งคิด แบบนี้ แบบนั้น เผื่อสาวชายคนหนึ่งจะไม่ทำให้ท่านมีปัญหาเหรอคะ ท่านปฏิบัติกับพวกนางก้าวร้าวเหลือเกิน มันอาจจะทำให้ข้าลำบาก <laughs> ในภายภาคหน้านะคะ เหี้ยแม่งกลัวตาย นี่นางพูดแบบนี้ เป็นเพราะนางห่วงข้าเหรอ เขาไม่ได้ห่วงมึงอีดอก เขาห่วงมันตัวมันเอง ไอ้เหี้ยมึงตลกชิบหายเลย หรือผมเส้นตื้นทุกคน คอมเมนต์อะ คอมเมนต์เลยนะ ถ้าทุกคนว่าผมเส้นตื้นนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ตัวเองแล้วตอนเนี้ย อยู่เฉยๆแม่งก็หัวเราะเฉยเลย หรือผมเก็ตวะ เก็ตมุกที่มันจะตุบวะ โอเคมา ไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องมันผ่านไปแล้ว ขออภัยนะถ้ามีเสียงรถเข้า เด็กแว้น มันแย่กว่า มันแย่ไปกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ยังไงซะก็ยังเป็นคุณหนูของบ้านนี้เจ้าว่าจริงไหมล่ะ แต่ ไม่มีแต่ จ <coughs> ริงสิข้าหิว รีบไปหาอาหารมาให้ข้าเร็ว ได้ค่ะ เร็วๆนะอาหาร <coughs> เอาอาหารอร่อยๆมาให้ข้าเยอะๆ อย่างที่เขาว่ากันว่า ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ในวังหรือในครอบครัวความสนุกก็ไม่เคยสิ้นสุดจริงๆ ดูเหมือนว่าจากนี้ไปข้าจะมีเรื่องสนุกๆไม่จบ <coughs> ไม่สิ้นเลย ฮ่าฮ่าฮ่า คอของข้า โอ้ยโอ้ย มันเป็นอะไรครับครู ทำไมมันปลดเป็นอย่างนั้น ฮูกฮูก <laughs> นี่คืออาหารอร่อยๆ มันแบบกะว่าเป็นพระราชาไง แต่มันดูได้อาหารนี้มันได้ <laughs> ใส่ถั่วแดง แล้วก็ผัดอะไรโง่ๆอีก ให้ข้ากินนี่เหรอ ค่ะ พวกนั้นกล้าดียังไง <laughs> หน้าตา แล้วมหากาพย์การต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจก็เริ่มต้นติดตามอ่านผู้ชีสามารถเอาคืนและเดินตามเส้นทางของหญิงสาวที่เข้มแข็งได้อย่างไรโอเค จบไปแล้วนะในตอนที่10มันเป็นตอนสั้นๆ แต่ผมจะทำประมาณ 5 ตอนขึ้นนะ เวลาอัพลงทีหนึ่งผมจะทำ5ขึ้นนะ โอเค สำหรับตอนนี้ก็ขออนุญาตกราบเรียนสวัสดีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามให้คลิปคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยผมอ่านทุกคอมเมนต์อะไร ผมทำหมดนะโอเค ถ้าใครชอบก็อ่านกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยกดแชร์แล้วนะโอเค ขอบคุณครับ